เขาไม่โดนเขาเลยโอ้มันตีงี้นะหางล่นเลยนี่ล่นวัดเลยมันมันดินนะแบบว่ามันดิมันมันชักมันอันนั้นนะหางกุ้มเลยหางยาวจืดขาดบัดหางมันอ่อนนี่หางก็เลยกุ้มใส่เอิกมันโอ้มัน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 นี่ ตีนมันจะแดงคือตีนนกเปาเนี่ยแข็งมันนะไก่อัอดไก่อดัดอยู่เสียรัตนาขึอนกันก็นจะกินข้าวแห้ง <laughs> มไม่เปล่าเลเนาะไม่บีไม่เป่าละ ายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับบรรยาอีคือเก้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เอาน้ํามื้อนี้ก็ตั้งใจก็ว่าสิมาขุดหนูเด้หนูพุกมันควัดขนาแล้วก็มันกัดเข้านะกดยว่าตั้งใจเอามาขุดหนูเอามาก็นี่มาเบิ่งแบนี่ กาก้อนชิปไปพื้นูวกาก็ฝา,ากกดติดตามกดไลก์นํำเเด้อกดแชร์แห้งเป็นการดีนะวันนี้กะเป็นกวกปช่งน้ำกันตรงน,นี้กะต่อเพืองข้าโดนะเกี่ยวแล้วลวละข้าโดะอันนี้จะมีแต่ยังขา้ากลางนี่นี่จะเป็นขา้าวกลางนื่ ก็คือละคือฟอกเกี่ยวแล้วละ,ละนั่นนี่มันก็เลิ่มชุกแรงอีกชุกเริงละหนูก็อยู่แถวนี้แหละหนูก็เดี๋ยวลงไปเวึ่งน้ำกันตามนี่แหละมันอยู่นะตามข้นหน้านี่ก็ระบ้า่อนึงก็มันอยู่หัวฝนอู้หูฝนตัวนั้นบางทุกมันอยู่นี่กามันนี่กับสีมะขุดตัวข้าหน้านี่ก่อน ผู้พูดนี่ก็น่าจะขำก่อนยันบริขุด,ดเดาะเตียมมาขุดบึงเฮานีา่แยวข้างหน้านี่ก่อนหูมันเก่งๆน่ะนี่หูมันนะ่ะเก่งคักอะย์อะไรบึงเลาะบึงน่มยไนี่ทางมันไปนะ มันกัดเข้าเถียงกระพุ่งตัวนี้อีนี่มันทำร้ายเขาขนาดเลยนี่มันเอามาเก็บอยู่นี่คอยเขาเนี่ยนี่เปื่อกองกองอยู่นี่นะงั้นเมื่อไนี่นี่มันหักมันดักมันกัดแล้วลงมานี่งดก้หนึงแล้วนี่กั เปลเป็นทางไปเลยนี่เก่งเก่งไปสิเอาไปปาเข่าผมนะวันนี้กะสีหานอาพุฒมาอัดก่อนอัดหูมันเอาอัดแต่ละหูแต่ละหูกะจุ้งไว้หูหนึ่งนะแล้วก็เอาสีอูดก่อนจังไฟอูดก่อนจังคุดน้ำหลังขันทางห้องบ่อูดกะบคุดไปกัมันบ่ทันมันไ,ได้มันไหวเด้ อูดก่อนให้มันอน่านนก่อนนี่ก็คือหูมันมันเงาบังีที่อัดแปลวมันก่อนอัดอัดอัดแต่ละแปลวๆแต่ละ,ปล,ละปลแล้วก็ยีทางไฟอุดเลยนี่เอาขุดขุดพอมันพอได้เอาฟืนเฮาแล้วก็เอาไม้แห้งเฮานี่ ไม่แห้งเอาไปแล้วก็บ,บัรน,นี้ก็เกมอุดเลยเนะป่ะนี้ถ้าเฮาบ่อ,อูดนี่จะเฮาขุดลนนี่บ่ได้เด้บ่ทันมันได้หนูม,มันก็ไว่หนูนี่อ๋อต้องไปหาอัดแต่ละแปลวแต่ละแปลวแล้วก็เแา้วก็มา จ่งก่องนึงบนห้องอุดเลยเอาไม่แห้งเข้าเลยบ่อยเดินทำการอุดเลยบ่อ พูมันไปทางเลยคั้นก็ออดไปเลยแล้วแหละทำมันหมันไปนี่คั้นก็ออดเปวนี้เดี๋ยวแปลวมันมีพู่มั้งอูดกาเดี๋ยวตีไฟเขาแบบเพิ่มเติมอะไรมานี่ก็ไปหายาเบ่งแปลวมันบ้านี้ เปลที่ที่คอยอัดไว้ยามมต่ลประแป๋เสือมันออกมาข่าอยู่บนนี้แป๋นี่กืบงเดี๋ยวไปยามบึงเป๋อหม่ยามไปเรื่อยๆจะพอเห็นตามเปวลแล้วก็คิดได้คุ้ดบึง အအအဖာကိကနကိေိညူမ်ကပြနိ โอ้นกเขาไปแล้วทีขุดนองไปนกมานี่ก็เห็นนกเขานี่เขาก็ไปพร้อมตอนนี้ก็ขุดก็ับว่าชุดกู้หูละกับบเห็นี้หนูก็ได้น่าจะบระย่น่าจะไปอะยุโอพจน์นี่นะว่าโพจนนี่มายู่พลาละเฮือน้านะตอนนี้มันควัดใหม่ๆอยู่กัขุดเบื้องนี้ก่อนกับโพจน์่าก่ยันบม่ได้ขุดเด้อค้ำนะนี่บนขุดก็ ีแถวนี้แถวนี้ละเบึงมาเบิ่งตัวนี้พระนี่ก่อนโอ้บอกให้เว้าเรื่องขุดนะโอ้ขุดแต่ละหูแต่ละหูก็จนชุดหมดแล้วนั่นนี่แถวส่วนพนันส่วนปน,น,ปนีขนาดแถวนี้ มาเบิ่งป่นตัวนี้วันนี้นะกาผากาไปเบิง่งเฉยๆกาบได้คุดบได้อุดเอาเมย์นะแต่ว่ามันจะยอะคับละป่นตัวนี้นก็เดี๋ยวนึงฝ่าเฮือนานะเฮือนากับบริไงแล้วอยู่แถวนี้มันกัดเข่าทลายกันเฮามีคุดมีเอามันกัดมัดไปรีด้เข่านะ มันไปนะมันนี่เบื้งพางมันไปะนี่ป่าเขานะมันกัดนะนี่แถวนี้มันหักลงมันโนง่งลงพางมันไปนะมันนี่นี่มันพกตรงนี้เดินนะนี่โอ้นหักลงวไปกินนี่มันพกลงวไปกินนี่ มดเอยมันน่าจะยู่ฟน,น,นโหมันต้องแซีม่อน,นี่ปักมันมีปีปังมาแถวเนี้ยเดี๋ยวนี่ขนาดนี้ทามันปล่อยเ,เก่งขนาด โหนออมโหนอยู่น่าหูนะครัจะลุกมือนี้กะโมคค่ขะไม่ได้นูช้ำมือน,นี้มือแต่ชื้ออืมแต่ละวตะนนั้นผมมานั่งเฝ้ากับจินยนลับผนก็นได้ มาหอดูนละก็บือว่าคัมแล้วนะแต่กับ่ได้ฉันแต่ว่าตอนเย็นมาน,นั่งตอนนั้นคุณนนูแล้วนั่นพอดีว่าเห็นนกนอนนะก็เลยทานกจอบลุมนกชมนกนอ,กอน,อน,อน,อนอแล้วกับมากระดาษขึ้นมาก,ก่อนแต่คนนี้างเฮ็ดล้างกระตาไทายเฮ็ดแกงเห็ดวันนี้นะ,นะแกงเห็ดชิโมอโบแล้วก็มีชีสนะชีสเป็ดนั่นเอง chèn chưa biết cả chèo tăm ở sư Khen mà đi ạ không đây chẳng có vun pi mày yêu cầm lăng chùm yêu hết nè bây giờ mà ôm kinh. โคก,กินก็ไม่ได้หนูซ้ำหนูมันนี่หนูนหนูปไปเดูหนูบดายบด้หนูเลยหนูเผาละภ <laughs> าคจากเดียวไม่ได้เลยหนังเผาอันบนนกนอนนะก,ก็จนมืดอย่างมาเนี่ยก็นจนเงาน,นอนรับข้ากลางน้ำไก่อัอดไก่อัดอยู่เสีรัตนาเพื่อนกัน กินข้าแห้งไม่พอเดีวนอไม่ีไม่เป่าละช่อใครางลูกพดยววันนี้โอ้าพดค่อยๆนึงดีจังหนอยจนอยกพมา้องีนี่คือห่อชมอันนี้ห่อชมเปนี่นะห่อชมห่อกระจายโอ้ กระต่ายนองนะหรกระต่คู่กระตประ่ป่ากระต่านองส้แหวีน,นี่คือหอ่อชมป่ามวยจมมวยโคแล้วก็เพิ่กระปุกแล้วบดนีทิงนกชุกแล้วบาดนี้งอ่ออเาอเดกเ้ม บอมีกี่ล้อก็แล้วกันน่ะนเ่็ดบดแล้วก็เป็ดเกี่ยวกับเป็ดนำชิ้นเป็ดนำเลยเสียบเด้ความแซ่บความมันหือยูมีชิ้นเป็ดหั่นตามเบิ่งนนี่นี่โอ้เนี่ยกลิ่นกันอันนี้แหละพี่น้องเลยเอ้ยนี่ก็ของกินเท่ากับพร้อมวานนี้กะ ฮะทุกคนมาขเขาเรื่างน้ำกันบานนี่พี่น้องเอ้ย <c oughs> วันน้สูงเลน้ต่ำเลมมันหนูนเว้ยมันเฮ็ด <c> ห <oughs> <c oughs> มอมนหูไย้ินูกะยูสองบอลมันน่าจะอยูหกโคนัน không nhìn à ha đừng mãi là nêu nào เมาไมร้บลอดเลยนหอนเลยกิน,น,อน,อน,นเก้าขกินน้ำยาแล้วก็บาริการ์ชีไปไปยิงเมืองนกคนได้ไหมเนี่ยนกเขาเห็นนกเขานอนอยังฮะตอนนี้ก็ออกมาหอดตรงหน้าแล้วได้กะบอน,นันที่อัน บนคุดหนูมโอเว้นนี่ละนกนอนบนไกลๆฮะเจค่าถ้าลุ้นมูลนรงกันว่ามันสีไใดอยู่บ่ก็มีมั่นใจปไนเลยนะมีมีแน,น่ใจปันไดเพราะว่าเดินแจ้งนี่นะก็จับขี้ใด้ย่างนีอยู่บ่ละอยู่ตานาครัในช่วงนั้นละ่ะเดินกับแจ้งเลยผิดน้อยเนะ่อยนี่เดินกัน ก็มี่หชีได้หรือบอละก็ท่าลุ้นมือ้ำกันเขา,าเอาตัวนี้ยิงนี่มากระทุนนี่เดี๋ยวลุ้นมือ้ำกันขังละขังละ เรียบร้อยอต,ตกตกปลาเข้าไว้นะนก็มาดิชูงได้นี่ตอนนี้เราต่ำๆนี่จะมีชูงบ้ได้ผดีนั้นเลยเดี๋ยวหามักนก็หามันก็มันปลาเข้าฉันปนเขา,าไม่นกเขาเดย โอ้ตีงี้นะห่างล้นเลยนี่ล้นวัดเลยมันดินนะแบบว่ามันดิมันมันักมันอันนั้นนะนห่างกุ้มเลยห่างยาวจืดขาดบัดห่างมันอ่อนี่ห่างก็เลยกุ้มใส่เอิกมันโอ้มัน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 นี่ตีนมันจะแดงคือตีนนกเป่าเนี่ยแข็งมันอะ เกือบนี่ก็ได้เกือบไปมันติงเลยม,มองไม่ยู่คิดว่าชีวะได้ยนิงแต่เทนกะไรแต่ยังถือว่าโอเคอยู่โดนแจง้งมันลักไปนกนะตอนนี้ก็มาหดเทินแล้วนะวันนี้กับชิโก้นกเลยวันนี้โคไว้จีไว,ว,ว้จะชื่อเด้อว่าเข้ากกินอิมน่มเลยดิมีแต่มื่อเชา้าเพื่ออะไรยังแกง อ่ะโทนคนก่อนโอ๊อยพ่อได้มาใหม่ๆนี่อันคุ้นมันก็บพ่อยได้นี่ลุกง่าย คนแล้วแล้วก็จีนเลยนะบ้านี้งไปกันลุกนะไม่นับไม่นานได้ได้หมกันนี่เลยโคราบดีบรีได้ไหมันะกำลักไปะเลาะเลย ไรก็ดีอยู่มานกมื้อนี้ก็ยังไข่ โอ้พี่เลยมันเลยโอ้มันคักไวยามนี่นี่เอิ๊กมันกันจนจนปเป็นห้องเลยเอิ๊กมันนะที่ว่าพี่ชมพูนเติบมันกินขา้าวงามนี่มันก็นเลยอุดมสมบูรณนะ์นะฮะการ์มาฮอดนี่การคลิปการ์ีได้สิจุดลงเพลงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยปาคอครบมั่ครบใจ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมฮับเพิ่งคลิปของวัญ,ญ่านะอ่าผมพอกันในคลิปหน้าพุ่ละในรอบคลิปนี้ก็จะได้ลาก้อนได้มันนี้